มาตรา ห้าสิบเจ็ด บุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่คู่ความอาจเข้ามาเป็นคู่ความได้ด้วยการร้องสอด บุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่คู่ความอาจเข้ามาเป็นคู่ความได้ด้วยการร้องสอดอนุหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ด้วยความสมัครใจเอง หนึ่ง ด้วยความสมัครใจเองเพราะหจป.ด้วยความสมัครใจเองเพราะเห็นว่าเป็นความจำเป็น เพื่อยังให้ได้รับความรับรองคุ้มครองหรือบังคับตามสิทธิของตนที่มีอยู่ เพื่อยังให้ได้รับความรับรองคุ้มครองหรือบังคับตามสิทธิของตนที่มีอยู่ โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลที่คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณา โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลที่คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณา หรือเมื่อตนมีสิทธิเรียกร้อง หรือเมื่อตนมีสิทธิเรียกร้อง เกี่ยวเนื่องด้วยการบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนั้น โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนั้น อนุสอง ด้วยความสมัครใจเอง เพราะตนมีส่วนได้ส่วนเสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีนั้น ตามกฎหมายนะ ด้วยความสมัครใจเอง เพราะตนมีส่วนได้ส่วนเสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีนั้น โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลไม่ว่าเวลาใดๆก่อนมีคำพิพากษา ขออนุญาตเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม ขออนุญาตเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม หรือเข้าแทนที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งเสียทีเดียว โดยได้รับความยินยอมของคู่ความฝ่ายนั้น แต่ว่าแม้ศาลจะได้อนุญาตให้เข้าแทนที่กันได้ก็ตาม คู่ความฝ่ายนั้นจำต้องผูกพันตนโดยคำพิพากษาของศาลทุกประการ เสมือนหนึ่งว่าไม่ได้เข้าแทนที่กันเลย